ไม่เห็นเช่นนั้นเองเนี่ย มันเป็นการเห็น ด้วยอวิชชาเห็นไปตามความรู้สึก ตามอารมณ์ ที่รู้สึกจากเวทนาโง่เวทนาโง่โง่ เวทนาหลอกให้ยินดีหลอกให้ยินร้าย เห็นไปตามตามอารมณ์เช่นนั้นก็เรียกไม่เห็นเช่นนั้นเอง ความยินดีก็ยึดถือไม่ได้ความยินร้ายก็ยึดถือไม่ได้ความสุขก็ยึดถือไม่ได้ความทุกข์ก็ยึดถือไม่ได้ ถ้าเห็นอย่างนี้เราเห็นเช่นนั้นเองว่ามันยึดถือไม่ได้เดี๋ยวนี้มันไม่เห็น มันไปเห็นตามอารมณ์ตามความรู้สึกว่าน่ารักน่าพอใจบ้างไม่น่ารักไม่น่าพอใจบ้างมันก็แยกออกเป็น ตรงกันข้าม มันก็ไม่เห็นเช่นนั้นเอง เห็นเป็นสองฝ่ายตรงกันข้าม นี่ถ้าเห็นตามที่เป็นจริงมันก็เช่นนั่นเองมันก็เช่นนั่นเองจะเป็นเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์ก็เป็นเช่นนั่นเองเพราะเป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไปยึดมั่นถือมั่นเข้าแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าดีไม่ว่าชั่วไม่ว่าบุญไม่ว่าบาปไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์ก็ไปยึดมั่นถือมั่นจะเป็นของกูเป็นตัวกูแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลย เนี่ยความเหมือนกันเลยเห็นโอ้มันเช่นนั่นเองเช่นนั่นเอง คือยึดถือไม่ได้ยึดถือแล้วกัดทั้งนั้นไม่ว่าอะไรกี่ร้อยอย่างกี่พันอย่างยึดถือไม่ได้ จะกัดเอาจะเป็นทุกข์หรือว่าจะไม่สำเร็จประโยชน์อะไรเลย เช่นจะไปยึดถือพระนิพพานว่าเป็นของตนเนี่ยมันก็ไม่สำเร็จประโยชน์อะไรคือมันไม่เป็นนิพพานขึ้นมาได้ ต่อไม่ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเลยจึงจะเป็นนิพพานขึ้นมาได้ มันก็เห็นว่าเช่นนั่นเองทุกอย่างทุกสิ่งตั้งแต่ ขี้ฝุ่น <laughs> สักเม็ดหนึ่งไปถึงอะไรต่างๆนานาสารพัดความดีความชั่วบุญ บาปสุขทุกข์แม้กระทั่งพระนิพพานก็คือเป็นเช่นนั่นเอง ยึดถือไม่ได้ นี่ความเป็นเช่นนั่นเอง สำคัญอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่เห็นความเป็นเช่นนั่นเอง โดยภาษาคน ก็เพราะว่ามันเห็นตามอารมณ์จากอวิชชา <coughs> ของเวทนาที่มาจากอวิชชาของเวทนาที่มาจากอวิชชาไปเห็นเสียอย่างนั้นมันก็แตกแตกแยกไปตามลักษณะของเวทนา โง่ ยินดียินร้ายสุขทุกข์อะไร <coughs> มันเลยกลายเป็นของตรงกันข้ามเป็นคู่คู่น่ารักน่าชัง น่ายินดีน่ายินร้าย ถ้าเห็นความเหมือนกัน มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้มันหลง ความหลอกลวง ของความเป็นคู่ ไม่เห็นเช่นนั่นเองเพราะหลงความหลอกลวงหลอกลวงของความเป็นคู่